อ๋อ share screen แชร์ อืม สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม สองทุกคน ที่น่ารัก วันนี้ครูฟาจะมาสอนเรื่องประเภทของวงดนตรีสากลนะครับ อ่า วันนี้ เรามาดูกันก่อนว่าวัตถุประสงค์ในการ เรียนววิชานี้ มีอะไรบ้าง อ่าวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะครับหนึ่ง นักเรียน ต้องจำแนกประเภทของวงดนตรีสากลได้ อืม สอง นักเรียน สามารถแยกประเภทของวงดนตรีสากลได้ อ่ะ และ ที่ครูต้องการในวันนี้ก็คือให้นักเรียนเห็นรูปวงดนตรีและนักเรียนสามารถบอกได้ว่านี่คือวงประเภทอะไร นะครับ นักเรียนอ่ะ งั้นวันนี้เราเข้ามาดูในส่วนของเนื้อหากัน ประเภทของวงดนตรีสากล นักเรียนรู้จักอะไรบ้างครับ เคยเห็นวงแบบไหนกันบ้าง อ่า นักเรียนอาจจะเคยเห็น วงที่มีคนเยอะคนน้อย วงที่มีกลอง หรือวงที่ไม่มีกลอง บางวงก็ มีกีตาร์บางวงก็ไม่มีกีตาร์ แต่นักเรียนอาจจะไม่รู้จักชื่อกันใช่ไหมครับ อ่ะ วันนี้ครูจะมาแยกประเภท วงให้ฟัง อ่ะประเภทแรกนะครับ วง chamber จะเป็นวงดนตรีที่มีหลายขนาด ใช้บรรเลงในห้องโถงในสมัยก่อน ยันปัจจุบัน มีตั้งแต่สองคนถึงเก้าคนขึ้นไป แต่ วงแต่ละขนาดวงก็จะมีชื่อเรียกที่ไม่เหมือนกัน คือตามจำนวนคนนะครับ นักเรียน อ่า ก็จะมีตั้งแต่สองคนเรียก duet สามคนเรียก trio สี่คนเรียก quartet ห้าคนเรียก quintet หกคนเรียก sextet เจ็ดคนเรียก septet แปดคนเรียก octet เก้าคนเรียก nonet อ่า นักเรียนอาจจะสงสัยว่า มันต่างกันยังไง เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ อ่า ตัวอย่างที่หนึ่งเลยวงแรก duet สองคน นักเรียนก็จะเห็น ผู้ชายที่กำลังเป่ากับผู้ชายที่นั่งเล่นเปียโนอยู่ใช่ไหมครับ ทางวงแกก็จะมีแค่สองคน นี่ครับ คือวง duet อ่า หรือ ต่อมา trio trio คือ สามคนนะครับ นักเรียน อ่า นักเรียนก็จะเห็นเลยบนเวทีที่กว้างใหญ่มีนักดนตรีอยู่แค่สามคน เป็นผู้หญิงสามคน สวยไหมครับนักเรียน อ่า อ่ามาดูกันต่อไปนะครับ อันที่สี่ อ่า ตามชื่อนะครับ Quartet สี่คน อ่า นักเรียนก็จะเห็นแล้วมีสี่คนผู้ชาย ยืนเล่นเครื่องนั่งเล่นเครื่องสายอยู่รอเหล่าอาการครับ อ่าห้า Quintet อ่า ตามจำนวนครับห้าคน ซึ่งนักเรียนอาจจะอาจจะสงสัยว่า ทั้งสองวงนี้ เครื่องดนตรีเป็นประเภทเดียวกันเลย แต่จำนวนคนไม่เท่ากัน ก็เรียกคนละชื่อกันแล้ว นี่แหละครับนักเรียน อ่า Quintet คือวงห้าคนนะครับ นักเรียน อ่า มาดูวงต่อไปกัน อ่า Sextet ครับ อ่า เห็นเลยยิ้มฟันขาวเลยครับ เป็นภาพขาวดำมาเลย นึกว่างานศพใคร ไม่ใช่นะครับนักเรียน นี่คือวง Sextet จะมีสมาชิกทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนครับนักเรียน ตามที่นักเรียนได้เห็น อ่า ต่อมา Septet อ่า มาดูจำนวนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าเจ็ดคน อ่าเจ็ดคนนะครับ นักเรียน เท่ไหมครับ อ่า มีหน้าครูไปบังหน้าพี่คนนี้ไว้นะครับ อ่า มาดูวงต่อไปนะครับ อ่า วงที่แปดครับ Octet ครับ อ่า ยืนกันล่อเล่าเอาการครับ สมาชิก นักเรียนจะสังเกตได้ว่า วงที่แปดกับวงที่เจ็ดเนี่ย คือวงเดียวกันนะครับ อ่า แต่สมาชิกจำนวนจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนครับ แต่เมื่อกี้มีแค่เจ็ดคนทั้งทั้งที่เป็นวงเดียวกัน แต่จำนวนคนไม่เหมือนกันคือก็เรียกตั้งเลยครับ อ่า วงที่เก้าครับ Nontet วงที่เก้าจะมี เห็นไหมครับนักเรียน คนเต็มเวทีเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคนครับ Nontet จะเป็นวงใหญ่เลยครับ นักเรียนสังเกตไหมครับ ว่าแต่ละวงเราวงที่มีมาทั้งหมดก่อนหน้านี้ เครื่องดนตรีจะคล้ายๆกันทั้งหมดเลย อย่าง trio เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายอ่ะ Quartet Quintet นี่ชัดเจนเลยว่าเป็นเครื่องสายอย่างเดียวเลย มีแค่เครื่องดนตรีประเภทเดียวกัน อ่า แต่พอ Septet นี่ก็ยังมีผสมเครื่องเป่ากับเครื่องสายกันมาบ้าง Septet ก็ยังเป็นแค่เครื่องสายกับเครื่องเป่าอยู่ อ่า แต่พอมาเป็น Octet กับ Nontet ทับกันมีกลอง มีเบสมีเปียโน มีเครื่องเป่า ทำให้เราฟังรู้สึก สนุกสนานมากขึ้นนะครับ อ่า เรามาดูแบบฝึกหัดวันนี้กันนะครับ สิ่งที่ครูจะให้เป็นการบ้าน อ่าแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนเติมคำในช่องว่าง ให้ถูกต้อง ทำใส่กระดาษ เอ สี่ นะครับ โจทย์ก็คือ นักดนตรีสองคนเรียกว่าอะไร นักดนตรีตึ๊บๆเรียกว่า นักดนตรีหกคนเรียกว่า อ่า ให้นักเรียนทำตามโจทย์ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดู นี่ครับ นี่คือ ให้นักเรียนจำจากอันนี้เพื่อมาตอบนะครับ อ่าโอเคครับ สำหรับใครมีคำถามอะไร ทักมาหาครูได้นะครับสำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ